ผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้นะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอยู่กับเฮียตี๋คนรักหวยครับกับการวิเคราะห์คำนวณแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์นี้บอกเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โห เดือนนี้นี่มันปังไม่หยุดจริงๆ จันทร์พุธศุกร์ สัปดาห์ที่แล้วคือเราประสบความสำเร็จมากๆนะครับปังหมดเลยนะครับแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยมันมีดราม่านิดนึงพี่ มีดราม่านิดนึงคือหน้าไลฟ์สดเนี่ยเลขตารางเนี่ยนะครับที่หวยออกหกสามเนาะอ่าหกสามนะครับซึ่งหน้าไลฟ์สดเนี่ยเป็นดราม่าเล็กๆนะใช้คำว่าเล็กๆเลยกันบางคนนี่ฮะหกสามที่ว่าเนี่ยคือเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยฮะสายด่วนใบเต็มเนี่ยเขาให้หกสามเต็มๆเลยนะครับแต่ก็มีพี่ๆหลายคนน้อยใจว่าเอ๊ะ เนี่ยดูหน้าไลฟ์สดอย่างเดียวเลยไม่เห็นสายด่วนสายด่วนต้องอธิบายนะครับว่าแนวทางของผมเองเนี่ย ผมใช้คำว่า วิเคราะห์เองเนี่ยมีแค่ใบเดียวก็คือเลขตารางนั่นเองถ้าเลขตารางนะครับมันเข้าหรือไม่เข้าเราก็จะนับสถิตินั้นแต่ ไอ้ที่บอกว่าวันศุกร์ถูกหวยเนี่ยนะครับลาวพัฒนาเนี่ยคือหกสามสามหก จากสายด่วนจากสปลาวเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เอามาแจกหน้าไลฟ์สดถ้าใครที่อยากได้สายด่วนสปลาวให้เข้ากลุ่มนะครับที่ลิงก์ด้านล่างไปขอแอดมินเขาเองเลยไปขอต้นตอเขาเองเลยนะครับอันไหนดีผมบอกต่ออันไหนไม่ดีนะครับผมเราไม่เอามานำเสนอนะครับนี่คือเฮียตี๋คนรักหวยเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจโดยทั่วกันนะพี่นะนะครับภาพมันเป็นของผมผมก็อยากโชว์อยู่แล้วแหละอยากแจกอยากแบ่งปันถูกก็ถูกด้วยกันปังก็ปังด้วยกันผมบอกเลยฮะผมเป็นคนชัดเจนครับตรงไปตรงมาหวยเข้าบอกเข้าหวยหลุดบอกหลุดเพราะฉะนั้นผมจะไม่มี ข้อ ดีหรือข้ออ้างใดๆเลยนะครับถ้าจะมาบอกว่าพอหวยตัวเองหลุดแล้วมาบอกว่าเข้ามาบอกว่าแม่นเนี่ยผมไม่รู้เลยมันมีแต่ผลเสียเพราะเราไม่ได้ถูกหวยนึกออกปะเออเข้าก็บอกเข้าหลุดก็บอกหลุดผมเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาอ่ะวันนี้ลาวพัฒนาใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ครับสำหรับลาวพัฒนาประจำค่ำคืนนี้ครับ อ่ะทุกคน อาจจะไม่ได้ลายมือสวยสักเท่าไหร่นะพี่นะนะครับผมพี่ๆจ๋าฝากกดแชร์บอกกัน บอกต่อๆกันด้วยนะเปิดการมองเห็นให้กันนิดนึงนะจ๊ะไม่ได้บังคับนะอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่จิตศรัทธาของพี่ๆแล้วกันเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาของพี่แล้วกันใครรักมากแชร์มากใครรักน้อยแชร์น้อยใครไม่สะดวกกดแชร์ก็กดหัวใจกดไลค์ให้เฮียตี๋นะครับขอบคุณมากๆนะพี่นะนะครับอ่ะวันนี้ถ้าพร้อมแล้วผมจะพามาดูการวิเคราะห์คำนวณลาวพัฒนากันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดล่าสุดครับหวยลาวพัฒนาออกแบบเนี้ยออกแบบเนี้ยออกแบบที่ทุกคนเห็นเลยฮะก็คือออกเลขตัววนตัวซ้ำซึ่งผมบอกแล้วถ้าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่ลาวเนี่ยกลับมาเข้าที่เนี่ยนะครับ เขาจะออกแบบนี้บ่อยมากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะวันนี้ไม่ยากเท่าไหร่วันจันทร์ไม่ยากเท่าไหร่มันจะไปยากวันอะไรวะวันศุกร์ วันศุกร์สัปดาห์นี้ยากแน่นอนเพราะผมเคยพูดไปแล้วว่าหวยลาวเนี่ยถ้าเขาไหลมาเนี่ยคือสังเกตง่ายๆนะสามงวดล่าสุดเนี่ยผมคำนวณ นะครับตัวเต็มเนี่ยโอกาสที่จะมาเนี่ยสูงเนี่ยเข้าเกือบเอาง่ายๆว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเข้าเลขตารางอ่ะนะครับรันมาสามงวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับผมผมว่าผมยังพอคำนวณได้วันพุธผมยังพอคำนวณได้พองวดที่หกที่เจ็ดเนี่ยพอวันศุกร์เนี่ยอันนั้นคำนวณยากแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาดูแล้ววิเคราะห์ไปด้วยกันว่าจะเข้าจะปังจะจริงอย่างที่เฮียตี๋คำนวณหรือเปล่าจะตรงแบบที่เฮียตี๋บอกหรือเปล่าวันนี้มาชมไปพร้อมกันสองกับหกมาแน่ครับนี่เป็นไง เอฟ ซี ตัวยงคำนวณมาแล้วอ่ะมาดูกันครับมาดูกันครับ เลขเก่าเนี่ย ตำแหน่งนี้ครับเป็นตำแหน่งที่ซ้ำผมขอเอาตัวเด่นก่อนนะตัวเด่นคือตำแหน่งนี้นะ อ่ะห้าแปดครับแปดไหลหนึ่งตัว เจ็ดครับเจ็ดไหลหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยระหว่างสามกับสี่เนี่ยแน่นอนครับหนึ่งตัวเราจะต้องเอามาทำตัวเด่นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับถามว่าแปดเนี่ย งวดนี้ทำไมหกสามถึงมางวดที่แล้วหวยลาวสายด่วนเนี่ยเขาให้เด่นหกนะทุกคน เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยตัวที่น่าจับตามองคือสามกับสี่ สองตำแหน่งนี้นะครับจะต้องเป็นตัวเด่นนะครับหนึ่งตัวจากที่ผมดูนะครับตัวที่เขาซ้ำเขาวนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเจ็ดเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับเพิ่งซ้ำไปอย่างเช่นแปดตำแหน่งนี้เพิ่งซ้ำไปใช่ไหมครับ อ่าตำแหน่งนี้นะครับเพิ่งซ้ำไปเจ็ดตำแหน่งนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นเพราะฉะนั้นคืนนี้ สองตัวนะครับอ่าในลาวพัฒนาเนี่ยนะครับคืนนี้ผมจะให้เด่นสี่รอไว้เลยนะครับเด่นสี่รอไว้เลยนะครับอ่าเด่นสี่รอไว้เลย ตัวรองนะครับตัวรองจะเป็นตัวไหนมาดู ผมจะให้ลองครับสำหรับคืนนี้ลาวพัฒนาก็คือสามอย่างแน่นอนครับเพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบนะครับสองตัวนี้นะครับห้าสิบ ห้าสิบโอกาสจะมาเนี่ยอ่าโอกาสจะมาเนี่ยมีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับมีด้วยกันทั้งคู่เลยทีนี้เรามาหาตัวผสมครับงวดนี้ออกแปดเก้า ทุกคน แปดเก้าดูนะ แปดหก หกกับหัวเนาะอ่ามาออกตัวเดิมตัวซ้ำแล้วออกหกกับหัว นะครับเจ็ดตรงนี้ขึ้นไปแทนนะครับสี่ตรงนี้มาจากไหน สี่ตรงนี้มาจากไหนอันนี้น่ากลัวสิ่งที่เรายังหาอยู่นะครับว่าเวลาเขาออกเลขออกตัววนออกตัวซ้ำเนี่ยเขาจะมีตัวประกอบที่มันไม่ได้เป็นตัวเพิ่มและลดแต้มตัวเพิ่มที่ลดแต้มนะครับคือตำแหน่งไหนมาดูนะครับมาดูไปพร้อมกันนะครับว่ามันคือตำแหน่งอะไรนะครับที่มันชอบคอยจะเพิ่มคอยจะลดนะครับอยู่นะครับก็คือตัวแรกนะครับ หกสี่ สามสามสี่หกสามห้า สี่สองพี่เก๋ไก่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ สี่สองหกหกสี่ สามครับเฮียโอเค ดูนะถ้าวันนี้สามจะมาอีกอ่ะ ผมนะครับไม่สี่หกก็สี่สอง ทุกคน ผมใช้คำนี้ไม่สี่หกก็สี่สองประมาณเนี้ยมันอยู่แถวแถวเนี้ยไม่สี่สองก็สี่สามเนี่ยคืนนี้สี่เด่นมากนะครับ แต่ถ้าจะคำนวณตามสูตรทุกคนรู้อยู่แล้วถ้าคำนวณตามสูตรต้องแบบนี้ครับ สี่หก ถ้าสามซ้ำตัวเดิม เหลือเศษห้า มันต้องประมาณเนี้ย มันจะต้องแถวแถวเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ถามว่าคืนนี้มีโอกาสออกสี่สามไหมมีนะครับ คืนนี้มีโอกาสออกสี่สองไหมมีนะครับ อ่าสองหกมันทั้ง สองหกมาทั้งบนทั้งล่างเลยเฮียจัดไป อะไรก็ได้ขอให้อยู่ในตารางอ่ะผมเชื่อว่าต้องมีคนถูกเออขอให้อยู่ในตารางอย่างเดียวนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวคำนวณให้ดูนะ ห้าสี่หก ประมาณนี้นะ อีกตัวหนึ่งคำนวณให้มีสามแต่ไม่มีสี่เพื่อให้มันเลขมันถึงกัน นะครับเพื่อให้เลขมันถึงกันสามตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวเนี่ยมันมีเจาะสามสองเพราะฉะนั้น ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนครับผม